Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
โรงเรียน watwanasan โศกนาคสามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ Stand Alone จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นายธานินทร์ จันทขาน ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาอีก 6 คน ปัจจุบันมีนักเรียน 53 คน บริหารจัดการโดยยึดโรงเรียนเป็นฐานแบบบูรณาการ เน้นการมีส่วนร่วมตามหลักธรรมาภิบาล ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียน watwanasan โศกนาคสามัคคี โรงเรียนดีมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน บูรณาการสู่สากล บนวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านความปลอดภัย โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย มีมาตรการป้องกันดูแลความปลอดภัย โดยระบบกล้องวงจรปิดที่มีคุณภาพ มีสวัสดิการประกันอุบัติเหตุให้กับบุคลากรและนักเรียนทุกคน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และแนวทาง 7 มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษา และดำเนินการภายใต้ประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์อย่างเคร่งครัด ได้รับความร่วมมือจากครู ผู้ปกครองและนักเรียนในการรับวัคซีนป้องกันโรคอย่างดียิ่ง บุคลากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มาตรวจ ATK หาเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้แก่ครูและนักเรียนทุกคน ด้วยมาตรการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง ทำให้จนถึงขณะนี้โรงเรียน watwanasan ยังไม่พบการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ของครูและนักเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครูแด มาให้ความรู้ในการดูแลป้องกัน ให้นักเรียนปลอดภัยจากสารเสพติดและความรุนแรงในสถานศึกษา โรงเรียนจึงมีระบบดูแลความปลอดภัยให้กับครูและนักเรียนที่ได้มาตรฐาน ด้านที่ 2 ด้านโอกาส ได้สนับสนุนส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยได้เข้าเรียนในชั้นอนุบาลปีที่ 1 และให้โอกาสทุกคนสามารถเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้งจาก onsite เรียนที่โรงเรียน เป็นแบบ on hand เรียนที่บ้าน โดยใช้หนังสือและแบบฝึกหัด on air ด้วย DLTV รวมทั้งการสอนในรูปแบบออนไลน์ และ on demand ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ในกลุ่มไลน์ของแต่ละชั้นเรียน ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ได้ร่วมมือกับชุมชน จัดกิจกรรมในโครงการปลูกข้าวปลูกปัญญาตามวิถีไทย เป็นการส่งเสริมการจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ ตลอดจนการหาทุนการศึกษา เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ และมีสมรรถนะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 อย่างครบถ้วน โดยเฉพาะการเรียนรู้ coding ให้นักเรียนสามารถประกอบและเขียนโปรแกรมบังคับหุ่นยนต์ได้ จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย คณิตศาสตร์ ทักษะการคิดและนวัตกรรม วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล รวมทั้งทักษะภาษาอังกฤษ ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คณะครูได้เข้าร่วมการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ โดยคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ร่วมมือกับ สพฐ. และศูนย์บริการวิชาการ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ในโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้ และวัดประเมินผลเพื่อพัฒนาสมรรถนะ ทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ มีทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ และจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ส่งผลให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ ด้านที่ 4 ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนมีเป้าหมายสำคัญให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นำเทคโนโลยีและการสื่อสารมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารและจัดการเรียนการสอน จากความมุ่งมั่นตั้งใจ ประกอบกับปัจจัยและกระบวนการทั้งมวล ส่งผลให้โรงเรียน watwanasan เป็นโรงเรียนที่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตนเองอย่างมีคุณภาพ สวัสดีครับ